โอ้ย แสงเอ๋ยแสงเดือนจ้ากลางหน้าผาฟ้ากระจ่างเนี่ยละนะ เมื่อบัดนี้แสงเอ้ยแสงแสงพระธรรมนำทาง ตามห้อยองค์พุทธเจ้า บ่ลมเงา ศาสดาหรือยายเอ้ ยโอ้ยละนาง เมื่อบัดนี้มาสิก็กล่าวอ้างอดีตผ่านดอกนั้นหึง คนเบิดเปิงที่ยังล้อบอนสิบัดย้ายเรื่อง เนาอยู่ตามเมืองบ้านนาโพเอ้ยตั้งแต่ก่อนสีสงครามตั้งแต่กี่เมืองบ้านบ่เจริญ นครพนมอยู่ยืนยืนครอบครัวทานออกในพัน กับแม่โอบนำกันขสุดใจสกุลเขา ปีข้านเด้อซุ้มเจ้าเดือนตุลาฟ้าเปิดปองวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องคนบุญทานได้ดวนลง หมู่ที่เก่าดาพออยู่ทรงทรงแม่โอบขอดบุตรตาเป็นชายมาผิวพันพองชวีกายเนื้อคนทั้งเนื้อหรือไตยินดีนำทั้งพ่อแม่เป็นสายงามแท้แท้พอลุงป่ากระซึนสม ถึงยามแลงแม่กะกลมสิดมอ่อนสะอ่อนโอบปุ่นแล้ว มีมูลมังสิย่อยกให้แก่บาดอกขานเท้าลูกสายเฮาดอกคนนี้ขอดวันดีเลิกกับแฟนตั้งซื้อให้แคนแคนสวรรค์ฟ้าดอกปอนลง คนอยู่ในเขตส่งเด็กใส่ซื้อน้ำสวรรค์ ของกำนันดอกมันดาอีเมเพียงน้ำพร้อมหลายคนยอดอกมือน้อม ดีใจนำ โอ้ย ดอกพ่อแม่ลูกสายกกแท้แท้ทนเลี้ยงจังใหญ่สูง หูจักลุงและป้าเครือญาติในตระกูลบ่เคยอาดูลยังอยู่ทงนาแต่ยังหน่อยพ่อแม่อ้อยแรงเศร้าลูกใส่เฮาจนเติบใหญ่เลี้ยงควายงัวซอยพอได้เจริญก้าวดอกหลวงการสวรรค์เอ้ยลูกแม่นั้นหักการอ่านดอกทั้งเขียนขอบวชเรียนเป็นนี้ ทองนะโมดกเลี้ยงเศร้า แทนบุญคุณสองเท่านามนมเล้าผู้เป็นแม่สิบห้าพฤศจิกายนเที่ยงแท้สิขอเข้าเพิ่งพระโคงณวัดศรีสงครามตำบลท่าบ่ออารามโกได้ไปบวชเป็นเณรในพี่น้องกรรมหรือเวรโนเนียวใดสิ่งบ่ดีสิลาแล้วเข้าไปถือศีลแก้วทั้งสิบเดือขลำสวง พอคำเอ๋ยโลกโกดลงบ่ได้มัวสังโฆนั้นดอกบอดไม้ ขอลาเด้อน้องอายทุกทุกฝ่ายนำกัน ความสัมพันธ์ยังคือเดิมคู่สู่คนดอกลาแล้วเดือนตุลาอันพ่อสอสองสามนั้นบรรพชาลาพวกหมู่ทั้งพ่อตู่แม่สนโอ้ยสุมเจ้าให้อยู่ดี บวชเป็นเณรวางนี่ตำบลท่าบ่อศรีสงครามน้อพี่น้องจากอารามน้อทางสงได้เต่าคืนมาบานวัดเบญจสุธารามเด้อท่านบ้านนาโพหลวงตาทานหลวงปู่สนนี่ละท่านโอ้ยคนหูทั่วพระพาย วัดอรัญญานาโพเด้อน้องอายบิณฑบาตสัญจรพุ่นแล้ว สีสงครามงามงอน งามงอนตั้งแต่การดอกเนินแล้วไผกระแซวแซวยององค์เน้นเอ้ยคักเอา ดี แม่คำเอ๋ยเกิดมาในศาสตร์นี้ทดแทนแท้พ่อแม่คิงเดโน ปีสองห้าบออยู่นิ่งขอลาทานดอกหลวงตาได้พี่น้องปูสนเฮาเคมิโยพระธาตุประสิทธิ์เนายังตามความหวังเรียนรู้สิทธิ์มีคู่คุณทานการศึกษาดีละท่านนักธรรมเจ้ากะพานกาย เอาตีโทเด้อน้องอายก็เห็นอยู่หลายปีพุ่นแล้ว เทียบเท่ามีคือหมอสามกะว่างามเด้อเจ้า หกมกราสองหกเด้อขอเขาอุปสมบทนั้นสืบต่อได้บวชพระเด้อพอเดินพระเนาตั้งแต่กี้จนเดียวนี้สืบต่อมา อำเภอเมืองนั้นแม่ป่าจังหวัดแม่นหนองคายน้อพี่น้องคนทั้งหลายมารวมคู่สู่คนดอกแสสองคนทั้งหลายในคน ของ อุโบสถนั้นโฮมซอยพระอุปสาเด้อขน้อยพระผู้ทานซอยพนม พระครูภาวนาปัญญาพรคนกราบกลมทางวัดใหญ่เดินพระเดาในพี่น้องพระกรรมวาจาจารย์ผู้แตกฉานดอกความรู้คือพระใบดีกานาถยโสธโลพระคุณทานวัดเนินพระเนาวะลาลามเด้อทุกท่านองค์นี้จือบ่ลืมพระอนุสาวนาจารย์แสนปาปื้มบ่ลืมทานดอกคนสามพระสมานเขมิกูผู้ดังนำยามนั้นปีสองเจ็ดบ้านความสัมพันธ์บอกเคยลายละญาติโยมน้องอายไปเฮียนหูดอกต่อเติมได้ไปเฮียนต่อเพิ่มจบมัธยมปลาย วัดศรีสะเกษเด้อคุณยาย นั่นบอกกายดอกพอหน่อยทางน้องคายเคยแขนหอยเฮียนนำกันได้สอบผ่านปีสองแปดเด้อทุกท่านปะเลียนเจ้าสอบแข่งขัน ปะเลียนทำประโยคนั้นหนึ่งสองผ่านการศึกษาหุ่นแล้วเนินพะเนาวนาลามได้แข่งกันดอกเขาคุณเป็นจังบุญของท่านปีพศสี่เจ็ดท่านจบตีเด้อทุกท่านดอกทางด้านดอกฝ่ายเฮียน มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเด้อแม่ป่าในเขตหนองคาย คนทั้งหลายย่อมือนบซื่นใจดอกน้ำเจ้า อักษรธรรมพระสวรรค์เล่าเข้าไปศึกษาก็ได้ผ่านออกธุดงไปทั่วบ้านสิดงดาวดอกดานภู บอกญาติโยมให้หูไปเที่ยวดอกจาริกพุ่นแล้วทางน้องหานเคยเห็นแต่ทานเป็นดอกเดินดาวตกถึงข่าวเนายังตามพงไพดอกขิมทาวัดศรีมหาธาตุเด้อแม่ป่าอุดรบ้านดอกทินไก่ พระสวรรค์พ้นก็ได้เคยไปห่วมจำพรรษา โปรดญาติโยมหลายปีทินกันดานบอกเคยยานทรมานกายเจ้าทางในเอ้ยให้ใส่ซองวัดป่าสุทธาวาสพี่น้องแต่ข้าวกี่ดอกซื้อเดิม การปกครองเพิ่นก็เริ่มปีสามเก้าดอกมาถึงรักษาการแทนนำผู้ครองเด้อสินซอยรักษาการแทนจอยเจ้าอาวาสตำแหน่งทานปีสี่ศูนย์เด้อละทานดำลงเทเจ้าวัดวาง วัดสุทธาวาสแม่ป่าเจ้าอาวาสคนจริงโซ่พิสัยนอบึงการที่ผ่านกายดอกมาแล้วเดือนสิงหาพ่อปานแก้วได้ดำลงนั่นละทานปีสี่ศูนย์นี่ละทาน อำเภอเจ้า แม่นแต่งเอาเด้อยายเออ โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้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 ยละนาง